สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlayAlot นะครับ และคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเกม NFT ซึ่งจะเป็นการสรุปรวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา และสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดในสัปดาห์ต่อไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเกม Monstainfinite เกมสัญชาติสิงคโปร์นะครับ ที่ตอนนี้มีข่าวคราวอัปเดตมากเหลือเกินนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปเล่าข่าวสารเฉยๆนะ ใครสนใจจะลงทุนคุณต้องดูดีๆนะครับ และก่อนอื่นขอฝากติดตามช่อง YouTube PlayAlot แล้วก็เพจ Facebook PlayAlot ด้วยนะครับ เราจะนำข่าวที่ดีมาเสนอกันนะ เอาละมาถึงเจ้าตัว Monstainfinite นะครับ เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก Axie Infinity เนอะซึ่งเขาประกาศและอยู่ในหน้า Twitter ของเขาเลยนะครับ ก็ใครสนใจตัวรายละเอียดเกมนะ ไปดูในคลิปที่ผมทำแยกให้ได้นะครับ เกมลักษณะสไตล์ puzzle นะเป็นการเลื่อนเพชรให้ไปชนกันนะครับ ตอนนี้เกมยังไม่เปิดนะครับ เกมวางแผนจะเปิดที่ quarter ที่ สี่ ของปีนี้หรือช่วงปลายปีนะครับ เหรียญของเขาที่ชื่อว่าโมนี่ยังไม่ขายนะ ยังไม่ขายนะครับ ใครที่เห็นเหรียญวางอยู่ในตลาดนั้นไม่ใช่เหรียญจริงนะ เป็นเหรียญ scam โปรดระวังเอาไว้นะครับ ตอนนี้เขามีกิจกรรมมากมายเลยเกี่ยวกับเกมนะครับเราไปดูเรื่องเหรียญกันก่อนนะ เรื่องเหรียญใน White Paper ครับเขาจะ Pre-sale ครั้งที่หนึ่งนะในวันที่ แปด กันยายนครับ ส่วน Pre-sale ครั้งที่ สอง ในวันที่ สิบห้า กันยายน คือเดือนหน้านะครับ แต่รายละเอียดเรื่องการซื้อเหรียญหรือเข้าไปเป็น Whitelist เนี่ยเขาจะประกาศอีกทีนะครับในช่วงราวๆวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ Presale หนึ่ง Presale สอง ต่างกันยังไง Presale หนึ่งเนี่ยคุณต้องใช้ขั้นต่ำคือ หนึ่ง บี เอ็น บี เท่านั้น หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับ ใครสนใจจะเข้าไปซื้อ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า บี เอ็น บี เขาไม่ขายนะ หนึ่ง บี เอ็น บี ครับ คุณจะได้เหรียญโมนี่มา สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญโมนี่นะครับ ซึ่งในกลุ่ม Telegram เขาก็ไปถามว่ามูลค่าเหรียญเปิดมาเท่าไหร่ มูลค่าเหรียญเปิดมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง โมนี่ครับ แต่ผมคำนวณแล้วตอนนี้ราคาเหรียญนะ สองพันเจ็ดร้อย โมนี่ มันจะราวๆ สี่ร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ครับ ซึ่ง บี เอ็น บี เนี่ยขึ้นไปละ สี่ร้อยยี่สิบ ในปัจจุบันนะครับ หมายความว่าเบ็ดเสร็จจริงๆ ราคามันไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรอกครับ ราคามันราวๆ ศูนย์จุดหนึ่งหก ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ขั้นต่ำ หนึ่ง บี เอ็น บี เอางี้ดีกว่า หนึ่ง บี เอ็น บี ได้ สองพันเจ็ดร้อย โมนี่ ตามนี้นะครับ ใช้ บี เอ็น บี ในการซื้อนะ ขายวันที่ แปด จะประกาศอีกทีเรื่องราวเกี่ยวกับ Launchpad จะใช้แพลตฟอร์มไหนในการซื้อ หรือใช้กระเป๋าใบไหน ซึ่งตอนนี้เขาบอกมาว่า MetaMask สามารถเข้าไปซื้อได้ครับ Trust Wallet สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Presale ครั้งแรกนะ Presale ครั้งที่สอง นะครับ ตอนนี้ minimum ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี ก็ซื้อได้แล้ว แต่เต็มที่ หนึ่ง บี เอ็น บี เนี่ยคุณจะได้ สองพันสี่ร้อย เหรียญ หมายความว่าจำนวนเหรียญคุณจะน้อยลงกว่าเดิมนะครับจำนวนเหรียญจะน้อยลงนะ ราคาจะเพิ่มมากขึ้น นะครับ first come first serve นะแต่ไอตัว Presale หนึ่งเนี่ยจำกัด whitelist อยู่แค่ สองร้อย ที่เท่านั้นนะครับ สองร้อย ที่เท่านั้นนะ ก็ ลองดูครับ ใครสนใจเตรียมตัวไว้วันที่ ยี่สิบหก เขาจะประกาศวิธีการจะต้องซื้อผ่านทางไหน ต้องทำอะไรบ้างที่จะได้เข้าเป็น whitelist เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าผมมีข่าวสารเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ เกี่ยวกับการซื้อเหรียญของเกม Monsta Infinite ครับ มีข่าวสารอะไรอีก ข่าวสารเกี่ยวกับเจ้า Inception Monsta ครับ Inception Monsta คือเจ้าตัว Monsta ที่จะออกมาเป็นล็อตแรกของเกมนั่นแหละนะครับ เขาบอกว่า Inception Monsta Batch แรกหรือล็อตแรกเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดคือ สี่พันแปดสิบแปด ตัว สี่พันแปดสิบแปด ตัวนะครับ จะออกมาขาย ออกมาขายนะจำนวนแค่ สองพันแปดสิบแปด ตัว หรือราวๆครึ่งหนึ่งนะครับ ความพิเศษของเจ้า Inception Monsta คืออะไรบ้าง Inception Monsta คือแน่ละมันออกมาล็อตแรกนะครับ มันมีโอกาสที่จะสุ่มได้ Legendary Part หรือชิ้นส่วนที่หายากนะ อ่าผมเลื่อนไปดูแล้วกันนะครับ ชิ้นส่วนหายากนะ ส่วนหนึ่ง คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ หนึ่ง ส่วนเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ สอง ส่วนคือ สามเปอร์เซ็นต์ สาม ส่วนคือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ถ้าฟลุกมากๆ คือได้ทั้งหมดเนี่ย มีโอกาส หนึ่ง ใน สามสิบสี่ ล้านนะครับ ก็อาจจะได้แบบไม่มีส่วนที่เป็น Legendary เลยก็ได้ หรือมี Legendary ติด part มาก็ได้ หมายความว่าชิ้นส่วนนี้ถ้าเกมมันบูม เกมมันดัง มันก็อาจจะมีราคามากขึ้นนะครับ ก็อันนี้โปรดพิจารณาก่อนที่เข้าไปลงทุนนะ แล้ว สองพันแปดสิบแปด ตัวมาจากการขายตัวอื่นๆมาจากอะไรบ้าง เขาจะมีจัดอีเวนต์ครับ จัดอีเวนต์แจกฟรี ซึ่งตอนนี้มีอีเวนต์แจกฟรีแล้วนะฮะ มีอีเวนต์ที่จะทำให้คุณลงรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่กรุ๊ปเอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีเรื่องรายละเอียดในการชิงรางวัลนะครับ เขาจะมีให้คุณไปชิงโชค มีแจกตามแคมเปญต่างๆ หรือมีอีเวนต์ต่างๆอีกมากมายนะครับ หลักการในการซื้อไอ้เจ้าตัว Monsta ที่เป็น Inception เนี่ย มีจำนวน สองพันแปดสิบแปด ตัว สตาร์ทราคาที่ ศูนย์จุดสอง บี เอ็น บี ครับ ศูนย์จุดสอง บี เอ็น บี นะตัวแรก ไปจนถึงตัวที่ สองพันแปดสิบแปด ราคาอยู่ที่ หนึ่ง บี เอ็น บี ครับ หมายความว่าคุณต้องไปแย่งกันเนาะ ถ้าเกิดได้ตัวแรกๆนะ ราคาคุณก็จะถูกครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ Inception Monsta ขายวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ หนึ่ง กันยายนนะ เขาอาจจะมีประกาศอีกทีนึงนะว่าจะต้องขายยังไงซื้อในไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง ซึ่ง เตรียมเงินเอาไว้ล่ะ หนึ่ง บี เอ็น บี บวกกับค่าแก๊สนิดหน่อยนะครับ ในการเข้าไปแย่งชิงใครสนใจก็รอแล้วกันนะครับ เตรียมเตรียมแลกเงินรอเลยนะ ผมไม่รู้ว่าราคาเหรียญ บี เอ็น บี จะไปอีกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ มีข่าวอะไรอีกนะครับ ข่าวเกี่ยวกับการเข้าไปชิงรางวัลอ่าผมขอโฆษณาหน่อยละกันนะครับ Monsta Infinite Thailand นะ มีกลุ่ม Telegram แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะทั้งกลุ่ม Telegram แล้วก็กลุ่ม Facebook เลยนะครับ ซึ่งในตัวเนี้ยผมขอผมขอเล่าอย่างนี้ละกันนะครับ เนื่องจากช่อง PlayAlot ก็เริ่มเติบโตมากขึ้นนะครับ จากผู้ติดตามหลายๆคน อันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะทำให้มีโอกาสได้ไปคุยกับทีมผู้พัฒนาของตัวเกม Monstainfinite นะครับ เขาก็ยังไม่มีใครที่จะมาโปรโมทในประเทศไทยนะครับ ก็ทางทางผมเองก็ขอเป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อระหว่างข่าวสารของผู้พัฒนาเกี่ยวกับเกมนะครับ กับผู้เล่นในประเทศไทย ก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาครับ ใครที่สนใจตัวเกมนี้เข้าไปในกลุ่ม Telegram ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ตอนนี้กิจกรรมที่บอกนะ ก็คือคุณจะเข้าลิงก์ตอนนี้ผมแปะเอาไว้ในกลุ่ม Telegram เรียบร้อยแล้ว เข้าไปครับ เขาจะให้เข้าไปลงชื่อเชื่อมต่อไปรีทวิตแท็กเพื่อน แล้วก็ลุ้นครับเป็น สิบ คนที่เขาจะแจกตัว Inception Monsta ฟรีๆ แจกฟรีๆนะครับ ก็เข้าไปลุ้นกันได้เนาะแล้วก็ทางผู้พัฒนาบอกว่าถ้าเรามี community ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็คนสนใจเกมมากขึ้นในประเทศไทย อาจจะมีการส่งของรางวัลหรืออะไรมาแจกกันอีกนะครับ ในอนาคตนะ ก็ต้องจับตาดูนะว่ามันจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็ฝากกลุ่ม Telegram กลุ่ม Facebook นะครับ มีคนตั้งแล้ว แต่ผมเดี๋ยวผมลงคลิปเอาไว้ ลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ ก็ฝากเข้าไปติดตามข่าวสารกันได้นะครับ แล้วเจ้า Monstainfinite ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูเกมต่อไปครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะคือ Stephero นะครับ เปิดขายเหรียญแหละนะครับ เหรียญที่ชื่อว่า Hero ครับ ผมทำคลิปรีวิวเช่นเดียวกันนะ หน้าต่างที่มันแตกต่างขึ้นมา คุณสามารถไปกด Collection ได้ เช่นเดียวกันเว็บไซต์นะครับ stephero dot io นะ วิธีเช็คง่ายๆนะครับ เมื่อคุณเข้าไปแล้วเนี่ย คุณเข้าฝั่งซ้ายมือเนี่ย ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับ คุณต้องเข้า Twitter Telegram Facebook เขาได้หมดนะครับ ถ้าเกิดเว็บปลอมเนี่ย มันจะไม่มีลิงก์เข้าไปนะ ก็ตรงนี้เขามี address มาให้ข้างบนแล้วว่าซื้อเหรียญ Hero เนี่ยเหรียญอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง collection ของเหรียญ Hero ที่เอาไปซื้อตัวละครในการเริ่มเล่นก็มีแล้วนะครับ วิธีการได้แต้มมาจากตัวละครเนาะเอาไปซื้อตัวละครเนี่ย คุณต้องเอาเหรียญเข้าไป stake เอาไว้นะครับ ตามคลิปรายละเอียดที่ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปติดตามเจ้า Stephero ได้นะครับ และหลังจากที่เขาออกขายเหรียญมาเนาะก็ค่อนข้างแกว่งนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ราคาเปิดมาก็หนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าจะซื้อเหรียญเข้าไป stake หรือเปล่านะครับ เกมต่อมาครับ เกมที่กำลังจะเปิดในช่วงเดือนสิงหาคมปลายเดือนนี้นะ Limeodyssey ครับ ตัวนี้มีมีอัปเดตเยอะเหมือนกันนะครับ Limeodyssey หลังจากที่ผมลงคลิปเอาไว้แล้ว แล้วก็ได้พูดคุยในกลุ่มนะ ตอนแรกผมคาดการณ์ว่าเจ้าเหรียญ ไอ ที เอ เอ็ม เนี่ยอาจจะราคาตกนะครับ อาจจะราคาตกเพราะว่าอาจจะมีคนเทขายเหรียญเนื่องจากเข้าไปซื้อกล่องกาชาปองไม่ได้นะครับ ตอนนี้กลับกันครับ ราคาเหรียญพุ่งขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีคลิปการเล่นวิธีการเล่นออกมาจาก Developer เองนะครับในในกลุ่มของ Telegram นะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ ตอนนี้วันพุธนี้นะครับเขาจะมีการขายกล่องล็อตสุดท้าย แต่ราคาจะถูกลงนะครับ ก็ขายขายขายเป็นหลักหมื่นละนะ ใครที่สนใจเข้าไปสุ่มไปซื้อเพื่อเตรียมเล่นเกมก็จับตามองเอาไว้นะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะ เกี่ยวกับ Limeodyssey ผมพาไปดูคลิปวิธีการเล่นเขาดีกว่า เขาก็ออกวิธีการเล่นมานะครับ ลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนกับเกมมือถือทั่วไปเลยนะ ภาพออกมาค่อนข้างน่าเล่นนะครับ มีตัวละครที่เข้าไปตีได้นะ มีการกด skill นะครับ คือ gameplay เนี่ยเป็นแบบ โอ้โห เกมโทรศัพท์ในปัจจุบันเลยครับ ถือว่าเป็นเกม อาร์ พี จี ที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็หลุดมาแค่นี้นะ ทำให้ราคาเหรียญนะตอนนี้ดีดกลับขึ้นไปเลยครับ เหรียญ ไอ ที เอ เอ็ม นะ ตามในเว็บปูคอยนะครับ ราคาเหรียญเมื่อวันที่ขายกล่องกาชาปองเนี่ยมันตกลงมาครับ เพราะว่าตามคาดเนะคนซื้อไม่ได้ก็แห่กันเทเหรียญนะครับ แล้วก็ตกไปถึง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง แหละ ตอนนี้นะปัจจุบันขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วนะครับ ราคาขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะ ก็ใครสนใจไปติดตาม ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ว่ามันขึ้นมาสุดหรือยังหรือมันจะลงต่อไปนะ ก็ระมัดระวังในการเข้าไปเลือกซื้อแล้วกันนะครับ นี่คือภาพรวมของเหรียญ ไอ ที เอ เอ็ม ครับ เกมต่อมาคือวรรณกะฟาร์มนะครับ เช่นเดียวกัน เกมนี้เหรียญยังไม่ขาย เหรียญยังไม่ขายนะครับ วรรณกะฟาร์มจะเปิดให้ทำการซื้อขายเหรียญนะ ไอ ดี โอ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ในอาทิตย์หน้านะ วิธีการซื้อขายเหรียญนะ ตอนนี้เขาประกาศมาแค่ว่าเขาร่วมกับ Pools นะครับ ในการเข้าไปเป็น whitelist เพื่อทำการขายซื้อขายเหรียญนะครับ ซึ่งได้ข่าวมาว่าแพลตฟอร์มตัวอื่นๆ อาจจะตามมาอีกนะครับ อาจจะประกาศอีกทีในอาทิตย์หน้านะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกที ใครสนใจจะเป็น whitelist กับ Pool ทำยังไงครับ ผมคลิกเข้าไปที่ Twitter ของ Pool นะครับ เขาก็มีตัวนี้นะ Read how นะ announcement เกี่ยวกับ Pool นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะ Pool เขาบอกว่าวิธีการที่จะเข้าไปได้สิทธิ์ในการซื้อ ไอ ดี โอ นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญอื่นๆในแพลตฟอร์มเขาด้วยหรือเปล่านะ ก็คือการ stake กับการถือเหรียญครับ Stake ถ้าคุณเข้าไป stake เหรียญนะอ่ะมาดูข้อนี้แล้วกัน stake เหรียญจำนวน สองร้อยห้าสิบ เหรียญ pool คุณจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปแย่งชิงเนี่ยหนึ่งสิทธิ์หนึ่ง ticket แต่ถ้าคุณถอนเหรียญมา unstake เนี่ยเหรียญ pool ห้าร้อย เหรียญคุณได้หนึ่ง ticket หมายความว่าถ้า stake ไปคุณจะได้สิทธิ์มากกว่าเนาะถ้าเกิด unstake คุณต้องมีเหรียญอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับก็ลองดูนะสำหรับใครที่สนใจนะจะเข้าไปฝากเหรียญ pool เอาไว้หรือว่าจะทำยังไงหรือรอแพลตฟอร์มอื่นๆที่กำลังจะตามมาในการขายเหรียญวานาซึ่งตอนนี้ยังไม่ขายนะครับตอนนี้ยังไม่ขายนะรอดูดีๆนะครับใครเข้าไปตอนนี้คือ scam ทั้งนั้นนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวานานะครับข่าวต่อมาคือ Dinox ครับเกี่ยวกับเจ้าไดโนเสาร์ตอนนี้เนี่ยมีการโอนย้ายถ่ายเทล่ะเพราะว่าจากคลิปนะครับใครสนใจนะเกมภาพ แปด บิตนะครับเกี่ยวกับไดโนเสาร์เข้าไปดูคลิป Dinox ได้นะครับผมทำเอาไว้แล้วนะเกมเขาก็คือเอาเหรียญไป stake ไว้ครับเขาแบ่งเป็นสาม chain คือทั้ง Ethereum บี เอส ซี Binance Smart Chain แล้วก็ Polygon Matic ครับปรากฏว่าเหรียญใน บี เอส ซี เนี่ยหมดตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับแต่ chain อื่นๆเขาเหลือนะเพราะว่า Ethereum อย่างที่ทราบกันคือค่าแก๊สแพงเขาเลยมีการเกลี่ยไข่ครับมาอยู่ใน chain ของ บี เอส ซี ตอนนี้หน้าจอผมมันขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark ใช่ไหมครับใครที่อยากรู้ว่าราคาเหรียญอ่ะขออภัยจำนวนไข่เหลือเท่าไหร่แล้วก็ connect wallet เอาไว้ครับเขาจะขึ้นโชว์มาเลยว่าไข่เหลือไหมแล้วคุณค่อยไปซื้อเหรียญ Dinox นะครับในการ stake เอาไว้นะขั้นต่ำคือ ห้าร้อย Dinox นะครับจะทำการถอนไข่ออกมาได้ไข่เจนศูนย์นะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันนับไปนะครับใครมีเงินมากฝากไว้จะได้กลับมาเร็วนะครับ stake แล้วได้เลยอีกมีสิทธิ์ได้รับตัวลอตเตอรี่เอามาไปลุ้นรางวัลได้นะครับเคลมได้เนาะซึ่งตัวเนี้ยผมฝากไว้แต่ผมยังไม่เคลมเลยนะเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเรื่องการเคลมลอตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะแล้วจะมาบอกกันนะครับนี่คือภาพรวมของ Dinox ครับไดโนเสาร์นะและเกมสุดท้ายที่จะมาคุยกันวันนี้ก็คือ Binamar Binamar เกมมังกรครับทำคลิปไว้ตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วนะเพราะว่ามันต้อง stake มังกรไว้สิบห้าวันนะครับตัวนี้ของผมมังกรโตแล้วเกมจะเปิดครับวันที่สิบแปดนะหรือนับถอยหลังไปนะครับใครที่นับถอยหลังเข้าไปเว็บไซต์เขาได้ แอป ดอท บินามาส ดอท คอม นะครับหรือกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะอีกสองวันนะครับผมลงคลิปวันที่ยี่ อ่าวันที่สิบหกก็วันที่สิบแปดนะครับราวๆสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนั้นเกมจะเปิดให้เล่นนะครับต้องใช้ไดโนเสาร์อ่าขออภัยไม่ใช่ไดโนเสาร์ใช้มังกรตัวโตเต็มวัยแล้วเท่านั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะหน้าเว็บเขามีอะไรอัปเดตอีกบ้างในส่วนของ Marketplace ครับหรือร้านขายของ มีการขาย เจ้าอาวุธแล้วนะครับ อาวุธเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าเอาไปใช้ทำไรนะครับ แต่ได้รับข่าวคร่าวๆก็คือว่าเราสามารถซื้อเอาไปสวมใส่ให้เจ้ามังกรของเราได้ เพื่อได้ตะลุยด่านได้ค่า status มากขึ้น และอาจจะได้ของรางวัลมากขึ้น ตัวนี้ผมไม่ confirm นะครับ ต้องรอตัวเกมออกอีกทีนะ และนี่ก็คือภาพรวมข่าวสารของวงการเกมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามฝากด้วยนะครับเกม Monstainfinite นะ ตอนนี้ผู้พัฒนาเริ่มเข้ามาสนใจแล้วนะครับ แล้วก็วงการเกม NFT เริ่มกว้างมากขึ้น เพราะเจ้า Monsta เป็นแนว Puzzle อ่ะแนวคล้ายๆ Candy Crush นั่นแหละนะครับ ก็ น่าสนใจทุกเกมครับ ใครจะเข้าเกมก็เลือกดีๆนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเกมออกมาเยอะมากนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ระวัง scam กันด้วยนะ ใครเข้าจะเข้าเกมไหน ระวังดีๆ แล้วก็ถอนทุนคืนให้เร็วที่สุด จะได้เล่นเกมอย่างมีความสุขครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ